Environman ร่วมกับ Ecotopia จัดงาน Environman x Ecotopia Hears You Be a Better You for You จุดเริ่มต้นที่เรารักโลก เพราะเรารักตัวเองเพื่อให้ทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมมือกันขับเคลื่อน ประเด็นปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแนวคิด และแนวทางแก้ไขปัญหาด้านนี้ เพื่อให้ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกับโลกในอนาคตข้างหน้าได้อย่างยั่งยืน โดยได้รับเกียรติจากนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดงาน พร้อมร่วมเสวนา โดยมีคุณชฎาทิพย์จูตระกูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทสยามพิวัตรพร้อมด้วยคุณอุสรายงปิยกุล คุณนราธิปรัตตประดิษฐ์ คุณวิลาวันปานยาง รองศาสตราจารย์ดรสิงห์อินทรชูโต และมาริยาภูลเลิศลาภ ซึ่งงานนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในด้านสิ่งแวดล้อมให้กับผู้เข้าร่วมงาน พร้อมเปิดพื้นที่รับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็น อีก 10 ปีข้างหน้าโลกเราจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร เพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างองค์กรภาครัฐเอกชน องค์กรอิสระไม่แสวงผลกำไร ธุรกิจ SME และประชาชนทั่วไป ร่วมผลักดันให้เกิดการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนณ Ecotopia สยามดิสคัฟเวอรี่